สวัสดีคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับผมนะก็มาอยู่กับผมอีกแล้ว GODZZ นะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็มี 5 บั๊กที่สามารถทำได้ในเกม Minecraft ผมนะ จะมีบั๊กไหนกันบ้างก็ไปดูกันเลย ก็มายังบั๊กแรกเลยนะครับผมนะ บั๊กแรกจะเป็นบั๊กของการ มองทะลุโลกนะครับผมนะ ก็ให้ขุดแบบนี้1ช่อง ตรงนี้อีก2ช่องนะครับผมนะ เสร็จแล้วก็วาง slab ไปเลย slab 1อันนะครับ เสร็จแล้วก็วาง piston ตรงนี้ ตามด้วยปุ่ม นี่ แล้วก็ให้เราลงไปเลย แล้วกด แล้วทีนี้เราก็กดย่อนะครับผมนะ นี่เลยก็จะเห็นใต้ดินแบบนี้เลยนะครับผมนะ ซึ่งเก็บไว้ฟาร์มของฟาร์มอะไรก็ได้นะครับผมนะ มายังบั๊กที่2บ้างนะครับผมนะ บั๊กนี้ก็เป็นบั๊กที่เหมือนมองทะลุโลกเหมือนเดิมนะครับผมนะ ให้ขุดดินไปเลย เสร็จแล้วขุด3บล็อกนะครับ1 2 3ให้เราเอาตัวเข้าไปใน3ช่องนะครับผมนะ จะวางเป็นทรายหรือ gravel ก็ได้นะครับผมนะแต่ผมจะขอวางเป็นทรายแล้วกัน1 2 3แล้วก็ให้เราเดินออกนะผมนะเดินออกเล็กน้อยนะครับ นี่ครับมันก็จะเห็นมันจะเห็น ข้างๆประมาณนี้นะแบบมันค่อนข้างมาเลยค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับที่เราจะมองเห็นข้างๆนะ ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับบั๊กนี้ มายังบั๊กที่3นะผมนะบั๊กนี้ต้องทำในโหมดเอาชีวิตรอดเท่านั้นนะครับผมนะ ซึ่งเป็นบั๊กปั๊มของนะครับเราต้องการ หีบนะผมนะ หีบหนึ่งอัน ให้วางหีบเลยนะครับผมนะ เสร็จแล้วก็ทำการ save เกมนะผมนะ save เกม ก็ให้กดเข้าเกมใหม่ไปเลย คือผมอยากจะบอกว่าไอ้พวกบั๊กปั๊มของเนี่ยมันมีเยอะแยะนะผมนะแต่ผมขอเลือกมาบั๊กเดียวแล้วกันมันทำได้เหมือนกันหมดครับ แต่บั๊กเนี่ยมันทำง่ายที่สุดละแถมใช้เวลาน้อยด้วย รอโหลดสักครู่นะครับผมนะ โอเค เสร็จแล้วก็ให้ทำการ เลือกของที่เราจะใส่ข้างในนะผมนะผมจะเลือกเป็นโทเทมแล้วกัน สมมติผมใช้โทเทมบ่อยนะผมจะเลือกเป็นโทเทม ก็วางไปเลย อันนี้ให้ใส่เป็นของที่เราต้องการปั๊มนะผมนะ ใส่หมดยังไม่หมด พอมาขั้นตอนนี้ครับให้คุณผู้ชมนั้นทุบดินจำนวน4บล็อกนะผมนะ1 2 3 4เสร็จแล้วครับรีบปัดเกมไหมครับ แล้วก็ให้เข้าเกมใหม่ เสร็จแล้วก็หาแมปที่เราได้ทำการ ทำบั๊กเมื่อกี้นะครับผมนะ มันยังไม่ติดนะผมนะสงสัยต้อง ทำไมละทำไมไปหนึ่งนะ เอาโทเทมเอาออกมาใหม่นะครับเอาออกมาให้หมด เอา ผมจะเอาออกมาสัก แค่นี้แล้วกัน เสร็จแล้วก็ ใส่ไปขึ้น ไหนผมลองเปลี่ยนเป็นทุบ6บล็อกบ้างดิ6บล็อก1 2 3 4 5 6แล้วทำการรีเกม โอเคติดไหม เฮ้ย ตอนแรกผมนึกว่าจะไม่ติดซะแล้วนะครับแต่ครับก็ติดเฉยนะครับผมนะ นี่ก็ เอาไว้ปั๊มของก็ได้นะครับผมนะ แต่ก็ปั๊มอย่าง ทีละนิดทีละน้อยนะครับผมนะสำหรับคนอยากได้ชิปเมนต์นะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูบั๊กถัดไปกันเลยดีกว่า มายังบั๊กถัดมานะครับผมนะ บั๊กนี้นะครับผมนะเราต้องทำการ อะไรบั๊กนี้เราจะต้อง มีม้านะครับผมนะมีม้าแล้วก็มีเกราะม้าเพชรด้วยนะครับ ซึ่งก็บั๊กนี้แล้วก็ต้องมีดาบ looting 3นะผมนะต้องเป็น3อย่างเดียวนะครับ ให้เราฆ่าม้าของเราเลย อันแรกไม่ติดนะผมนะ อันแรกก็ไม่ติดนะผมนะสงสัยมันต้องเป็นโหมดsurvival หรือเปล่าแต่ผมขอปรับแป๊บ แล้วก็ฆ่าม้าไปเลย sorry ด้วยน้องม้าโอ้ยเอาตีไม่โดน นี่ drop แล้วใช่ไหมครับเห็นไหมเมื่อกี้จากมีอ่ะมี2แต่มันเพิ่มมาเป็น3แล้วผมนะ1 2นี่ drop ไหม อันนี้ก็ไม่ drop เอ้ย drop อีกอุ้ย drop โอ้โหโอเคอันนี้ล่ะ1 2อันนี้ไม่ drop นะครับผมนะ ก็สรุปก็คือ บั๊กนี้มันจะ drop บ้างไม่ drop มากไม่ drop บ้างนะครับผมนะเป็นบั๊กเก็บไว้ปั๊มพวกเกาะม้าอะไรประมาณนี้นะผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถ ปั๊มกับเกาะทองแล้วเกาะธรรมดาได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูบั๊กสุดท้ายกันเลยดีกว่า บั๊กสุดท้ายนี้นะครับผมนะให้คุณผู้ชมนั้น มายังแม่น้ำนะผมนะแล้วก็ให้ขุดลงไปทั้งหมด3บล็อกนะครับ1 2 3เสร็จแล้วก็อุดตัวไปเลยเป็นหนึ่งผมขอเข้าไปก่อนให้แล้วเข้าไปก่อนนะ แล้วก็อุดตรงนี้ เสร็จแล้วก็ให้ปรับเป็นมุมมองนะครับผมนะมุมมองบุคคลที่3นะ แล้วก็เลื่อน นี่ก็จะซูมประมาณนี้แล้วผมนะ สำหรับบั๊กนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด